สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งในช่วง Health and Healthy ออกกำลังวันละนิดเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราไม่ได้พบกันหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และในวันนี้คุณครูมีเพลงน่ารักน่ารักจะชวนเด็กๆเต้นไปด้วยเหมือนเคยนะคะเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้ากับสภาพอากาศในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ เด็กๆเตรียมตัวเต้นกันให้เต็มที่เลยนะคะ และเพลงนี้มีชื่อว่า ฉันคือเมฆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นด้วยกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้โยกซ้ายโยกขวาส่ายเอวไปตามจังหวะเพลงกับก้อนเมฆก้อนน้อยกันแล้ว ได้เหงื่อกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วเนาะ เด็กๆทุกคนมีความสุขด้วยกันใช่ไหมคะ ถือว่าวันนี้พวกเราได้ออกกำลังยามเช้ากันแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเปิดเพลงแล้วชวนทุกคนในบ้านมาเต้นด้วยกันได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปหรืออัดคลิปส่งมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ สำหรับในวันนี้ไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ